กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่นะ Defense Tower Store ไทยล่าสุดมาแล้วนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาล Ragnarok Free Fire RoV มีหมดนะทุกเกมใน store ไทยนะ ก็โดยเฉพาะ Black Clover นะรับเติมทุกแพ็คนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์นะฮะทักมาได้เลยนะสะดวกทางไหนนะจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง Overtopup นะฮะแล้วก็วันที่ 31 One Punch Man World นะร้านเรารับเติมด้วยนะครับวันเกมเปิดนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับผมเนาะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะก็รู้ๆกันอยู่นะ มาลุยเกมกันต่อนะครับผม มาถึงก็มี co-op ด้วยนะ co-op mode นะอันนี้ก็เป็น ด่านปกติธรรมดานะ จะเป็นเหมือนแนวแบบ <laughs> แนวอวกาศไซไฟนะฮะ เล็กน้อยเล็กน้อย เนี่ยเป็น Defense Tower งานดี store ไทย เลื่อนนะตามที่เขาบอก เลื่อนเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ด้วยเหรอ เนี่ยก็ปกป้องฐานเรานะอยู่ใน barrier เนี่ย อันนี้ก็เอาตัวละครออกมาเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ยทำไมมีฝั่งบนฝั่งล่างอ๋อฝั่งเราไปบุกเขาด้วยเหรอ ผมก็ไม่ถนัดแนวนี้เนาะ นี่ดูดิคราฟได้ด้วยนะผมนี้ ประมาณว่าตัวเหมือนกัน นี่ใส่กันได้นะ เฮ้ยมันมีเป็นแถวใครแถวมันด้วยนะ รวมตรงกลางเอารวมเสร็จแล้วนะอันนี้รวมกัน นะ มันตรงรวมตัวละครนี่แหละฮะ <laughs> แล้วก็มีบัฟต้องเลือกดีๆนะ นี่มีเลือกบัฟด้วยนะ ส่วนฝั่งของเราก็โจมตีฝั่งบนด้วยนะดูดิ ฝั่งศัตรูก็เลือดเหลือแบบปิ่มๆเลยนะ นี่เอามาลง ตามเลนได้นะผมนี่ ถ้าไม่ตาย ก็รอศัตรูมาเยอะๆก่อนค่อยใช้ท่าไม่ตายนะ นี่รวมกันได้เป็น3ดาว3ขีด นี่รวมได้นะ ต้องรีบนะต้องรีบ รีบรวมรีบลงเลนนะผม เลนนี้รวมได้รวมนะผม นี่อันนี้รวมได้รวม บางอันก็รวม3ขีดบางอันก็รวมได้แค่2ขีดนะฮะ นี่ก็เล่นง่ายๆเลยครับผม มีทั้งฝั่งของเราฝั่งของศัตรูนะข้างบนฝั่งของศัตรูข้างล่างฝั่งเรานะฮะ แปลกดีว่ะ ไม่เคยลองเลย <laughs> มาถึงก็ให้เปิดนะครับผม เปิดทหารที่ลงสนามหรือเปล่า บรรยากาศเกมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆนะครับผมเนาะ ลงทุกวันนะกด Subscribe ช่องผมไว้ไม่ ผิดหวังแน่นอนนะ มีเกมให้เล่นใหม่ๆทุกวันนะ ไม่ว่าจะเป็น store ไทย store นอก store ไหน VIP กลับมาเปิดใหม่เปิดเก่านะบริษัทนู้นบริษัทนี้เยอะแยะไปหมดนะ อ๋อนี่ไงเอามาอ๋อนี่ไงเอามาลงในนี้ได้ นี่ฮะ โอเคมีหลายฮีโร่นะ โอ้โหถ้าเปิดได้ฮีโร่ โอ้โหเยอะมาก <laughs> ก็ลองสลับสับเปลี่ยนดูแล้วกันเนี่ยอันไหนเหมาะกับเราเนี่ย ก็ดูเอาว่า skill มีอะไรบ้างเนาะ ตอนแรกงงๆอยู่นะตอนนี้เริ่มเล่นเป็นแล้ว อย่าให้เลนว่างเนี่ยอย่าให้เลนว่าง อันดับแรกลงมา ก่อนเลยครับ เอาให้ครบเลนก่อนแล้วค่อยครับ นี่นะฮะ ลงมาอีกนะครับผม อันนี้ยืนเลนได้แล้วเอานี้มาผสมกันเอ้า ผสมข้ามเลนไม่ได้ว่ะ นี่อันนี้ผสมได้แล้ว ผสมข้ามเลนไม่ได้ใช่ไหม เอาได้นี่ว่ะ ต้องกดดีๆครับผม นี่ ใจเย็นๆ แล้วก็เลือกบัฟดีๆนะฮะ เริ่มต่อ มันจะมีจังหวะให้เลือกบัฟด้วยนะเลือกดีๆ ไม่ต้องรีบ เฮ้ยทำไมผสมไม่ได้วะ ผสมเลนนู้น ไอ้เหี้ยแม่งผสมไม่ทันแล้ว โอเคจัดไป ตายแล้วยิบหาย ผสมไม่ทันแล้วเริ่มมาเยอะแล้วผม เอื้อ งานงอกเลยฮะโอ้โหสิงโตมา เลือกบัฟไหมโอ้โหชนะครับ โหก็ เล่นยากเอาเรื่องอยู่นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะผมไม่ใช่ ไม่เอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แล้วถ้า co-op จะขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูซองจดหมายก่อน แจกอะไรบ้างครับผม อะไรวะเนี่ย ฟรีเหรอ เหมือน Battle Pass นะครับผม ทำตามที่เขาสอนไป อันนี้ Daily Quest ด้วย Main ด้วยเนาะรายวัน อันรับทั้งหมดแล้วก็รับข้างบนนะฮะ ซองจดหมาย โอ้โห 3,000 เพชรนะครับผม แจกหนักจัดเต็ม ตะกี้เราเปิดกระชาตรงไหนนะ ตรงไหนวะ นี่เปล่า นี่ฮะ10 ใบ 1,500 เปิดได้2เปิดได้2รอบนะฮะ ขอตัวแจ่มๆนะตะกี้แม่งสู้เกือบไม่ทัน เอ้ยออกเว้ยสีม่วง1ตัว เหลืออีก 1,600 จัดไปอีกนะ 1,500 มาไหม สีทองมาไหม หรือว่าได้แค่ม่วง ไม่น่าจะมีทองนะ ถ้าไม่ได้ก็ตรงนี้ก็ต้องรีเอานะครับผม แล้วก็มี ภารกิจรายวันโอ้ยเต็มแล้วเหรอ ไม่รู้ตัวซ้ำมาทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมเนี่ย line up เราก็จะเอานี้มาแทน ตัวสีฟ้าคือตัวนี้เหรอ ไหนว่าตัวม่วงตัวหนึ่ง นี่ อ้าวผมมีอีกตัวหนึ่งไปไหนล่ะ นี่ไงผู้ชาย แทนในปลาหมึกดีกว่านะ โอเค แล้วมันอัพยังไงวะ อัพตัวละครเราอะ มันยังไม่สอนเลยอะ มันจับคู่ด้วยนะเนี่ยใช่ไหม co-op จับคู่เนี่ยน่าสนใจอยู่ ว่าเราจะเจอใครนะประมาณนั้น อ่ะ อีกหนึ่งรอบเพื่อความบันเทิง มัน random อะว่าจะเอาใครลงมาเฮ้ยนี่ไง นี่ มีปืนไวนะฮะ นี่โล่เดินมาหน้าได้ไหม ไม่ได้ว่ะตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้น นี่รวมตรงนี้ได้นะฮะ อ้าวทำไมมันยิงพวกกันเดียวกันวะ <laughs> นี่ครับซ้อนไว้ โอ้โหฝั่งนู้นแม่งแทบจะเลนนู้นแทบจะมีอยู่คนเดียวอะ เลือกดีๆนะครับอันนี้ บัฟสีเขียวล้วนเลย โอ้โหรวมได้ไหมรวมได้วะ มันรวมข้ามเลนได้นะ อ๋อปืนมัน buff ATK ให้ มันยิง buff ATK ให้ เอาเวนแล้ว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  เวนแล้วศัตรูเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว เอาเลนพังครับผม เอาผ่าเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาลองเล่นได้นะก็ มันนะฮะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม